เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะฮะ สวัสดีสาวก PG ทั้งหลาย มาดีเจนะเฮ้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  ไม่เคยเล่นนะอันเนี้ย ฟิวเจอร์ดีเจอะไรวะเอาไป เล่นกดเลย7ตัวติดกันเหรอ เฮ้เฮ้ เพลงมันดีว่ะ เก็บ65ตัวเหมือนเพนกวินไหม น่าจะเหมือนเพนกวินนะ นี่แหละ สุ่มสัญลักษณ์ มีทั้งหมด3ฟิวเจอร์ฮะ ขอ5ตัวจ่าย ไว้อะไร Y เฮ้ยเต็มแล้วนี่ อ้าว กดกี่คลิกเองเนี่ย2ทีเองมั้ง เพลงมันดีป่ะ สวย เพลงมันดังจังวะ แล้วมันไม่มีที่เบาเสียงเหมือน ค่าย PP ด้วย มีตัวคูณ ทำลายสัญลักษณ์ถูก ทำลายตัวอักษร โอเค เข้าใจไม่ยาก อ่ะ วิน อันนี้คือจบแล้วเหรอ ฮะจบแล้ว โอเค ไป เข้าใจหมดละ ที่เหลือกดอย่างเดียว ปึ๊บ ขอฟรีเกมแบบบึ้มบึ้มขึ้นหมื่นเลิกเลย พอไม่อยากเล่น PG นานครับ ผมไม่ค่อยถูกกับ PG สักเท่าไหร่ วาย ปึ๊บ โอ้โหไม่เต็มอีกนิดเดียวเอง เย้300เพิ่มเบ็ดดีกว่า เผื่อได้เข้าฟรีเกมอีก นี่ก็ฟรีเกมได้ไหม เอาเฮ้ยเฮ้ย โอ้พี่ว่าโหดเกินเพิ่มเบ็ดเนี่ยเพิ่มเบ็ดปุ๊บมันว่าวใส่เลย ตัวแหงมาแต่เนี่ยกู200 100แพงนะ ลูกบอลแดงลูกบอลทองน่าจะแพงสุดมั้ง เฮ้ย work ไหมเนี่ยคนดู ว่าวจังอ่ะ อ๋อมีสุ่มอ๋อถ้าเราจ่ายตรงที่มีแสงไฟวิบวิบวิบนี่ก็คือ future เพิ่งสังเกตครับตัวที ไม่ขออีก1,000ไหมจบ คลิปมันจะจบไปไหม <laughs> 3-4 ทีเองเนี่ย โอ้ ได้หมดไมโครโฟนหูฟังทอง ได้ต่อไหม เอาเต็มนี่ เต็มแล้วนี่ ได้ฟรีเกมอีกรอบแล้ว ผมก็ขึ้นพันน่าจะขึ้นพัน ไป นี่สุ่มสัญลักษณ์ ทองทองสวยอู้500อุ้ยไม่มาตอนคูณ2วะ อันนี้มันคูณให้ยัง คูณให้แล้วแหละ อันนี้คูณ1มันได้แค่500อู้ ได้คูณ2นะเมื่อกี้นะ1,000ก็เอาอะ ปึ๊กปึ๊ก ทองสวย เอาไม่จ่ายอีกวายของงามๆติดเชื่อมกันเยอะๆโอ้ ทำลายสัญลักษณ์เอาทองตกมาเป็นกอง101คูณ5 500สวย อุ้ยกองนั้น200ก็คูณ6อุ้ย2,000เรียบร้อยฮะ 13,000ขึ้นไป 13,000 แล้ว อย่าเพิ่งจบอย่าเพิ่งจบไหลอีกไหลอีกนี่อะไรอะ สุ่มสัญลักษณ์ใช่ไหม โอ้โห ต่อไปอะไรหมดยัง โอเคหมดแล้ว 4,232 บาท ปัดเศษปัดเศษ คืนมันไปหน่อย โอเคครับ คลิปนี้ก็เอาไปเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ สำหรับนี้ขอบคุณครับ ที่รับชม สวัสดีครับ